Rezshot พาไปดูชวนคุยหลังเกม หงส์หืดจับเฉือนวูฟแบบแฟนบอลกุมขมับ สองหนึ่ง ดิอาซสร้างความแตกต่าง หลังจบพรีเมียร์ลีกนัดที่ ยี่สิบห้า ของฤดูกาลลิเวอร์พูลช็อตดื้อๆแต่ยังเอาตัวรอดเฉือนวูฟแฮมตัน วันนี้เรามาเก็บตกประเด็นหลังเกมนี้กัน เป็นนัดที่ถือว่าเราออกสตาร์ทได้ดี เมื่อพยายาม press ดุบี้หนักตอนไล่บอล แถมเกมรุกเองก็โหมบุกทำเอาวูฟโงหัวไม่ขึ้น จนมาได้ สอง ประตูจากไหวพริบของดีอาร์สปลดล็อกความกดดันตั้งแต่ครึ่งแรก หลังจากนั้นมีโอกาสหลายครั้งที่ลิเวอร์พูลจะปิดเกม ทั้งลูกล้ำหน้าของซาร่า และจุดโทษที่โดนลิฟของโชตา นั่นทำให้พอไม่โดนแล้ววูฟก็ไม่มีอะไรจะเสีย พวกเขาก็ไต่ระดับการเล่น สู้จนเอาประตูไล่มาจากคุนย่า เอาจริงๆนะ ผมอยากได้มาก เพราะฤดูกาลนี้คุนย่ามีการเล่นเป็นทีมมากขึ้น คล่องตัว จบสกอร์ดีขึ้น vision การจ่ายบอลสุดยอด ดูอย่างจังหวะที่ควอนซ่าเป็นฮีโร่ช่วยสกัดดี จุดเริ่มต้นก็มาจากการที่คุนย่าแทงทีเดียวหลุดถึงซ้ายนี่แหละ เล่นซะหัวใจจะวาย และลิเวอร์พูลเกือบน้ำตาตกใน ครึ่งหลังยิ่งตอนโดนยิงปลุกความหวังนี่ เราดูป้อแป้ในแบบที่แทบจะไม่รอด กลางสู้ไม่ได้ หน้าเก็บบอลไม่อยู่ ปีกซ้ายจำเป็นอย่างโซโบก็หมดแรงเข้าต้ม ไล่ไม่ไหว เดชะบุญที่วันนี้เราเจอวูฟซึ่งตัวขาด ต้องดันทุลังเอากลางรับอย่างมูเนซี่ไปเล่นกองหน้า เลยไม่เจอบททดสอบในแบบที่ควรจะเป็น แต่นั่นแหละสุดท้ายขอบคุณทีมที่ยังช่วยกันเล่น จนคว้า สาม คะแนนสำคัญมาไว้ในมือได้ มีเพิ่มเป็น หกสิบ คะแนน ทิ้งอาร์เซนอลห่าง เจ็ด แต้มอีกครั้ง ยังรักษาโมเมนตัมของตัวเองเอาไว้ได้ ก่อนโปรแกรมหนักจะมาเยือน และนี่คือคลิปหลังเกมวูฟแฮมตัน ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นใจให้กัน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ